ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเราจะมาพูดคุยกันนะคะถึงเรื่องของวันงดสูบบุหรี่โลกก็คือวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจนะคะประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบค่ะท่านจะมาร่วมพูดคุยในรายการกับเราเช้าวันนี้นะคะตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวิริยาพรแล้วก็ณัฐพงศ์ครับ
ค่ะ
ครับท่านครับพรุ่งนี้ครับวันงดสูบบุหรี่โลกครับสถานการณ์การเสพติดบุหรี่ในสถานการณ์ของประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้
ก็เอ่อทรงทรงตัวอยู่นะครับ
ครับ
เอ่อการสำรวจเมื่อปลายปีที่แล้วนะ เอ่อเราก็ยังมี คนที่สูบบุหรี่ทั้งบุหรี่ มวนและบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เอ่อประมาณเก้าล้านแปดแสนคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ ก็เป็นตัวเลขใกล้เคียงกับเมื่อปีหกสี่นะ เอ่อนั่นก็เก้าล้านเก้าแสนคนนะ
ครับ
ส่วนเรื่องของเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็น สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอายุสิบห้าปีขึ้นไป
ค่ะ
ก็ก็ ถ้าเทียบ เทียบสามสิบสามปีที่เราทำงานมามีกฎเอ่อ ตั้งแต่มีกฎหมายควบคุมมาตอนนั้นสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ก็ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ของปีที่แล้วก็ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลดไปเกือบครึ่งนะเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม
แต่ว่าเนื่องจากประชากรมันเพิ่มขึ้นนะนะ แต่จำนวนคนสูบบุหรี่ก็ทรงๆอยู่ที่ประมาณสิบล้านคนครับ
ครับ
ค่ะ ท่านคะจากการรณรงค์ที่ผ่านมาที่เราประชาสัมพันธ์รณรงค์ต่างๆ
อืม
สถานการณ์ดีขึ้นไหมคะ
อืม ก็ดีขึ้นนะอย่างที่ได้พูดไปเมื่อกี้นะเปอร์เซ็นต์มันลดลงลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่งนะครับคือถ้าหากว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ลดลงนะ
ค่ะ
เอ่อยังยังอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะสมมุติว่าเรา ไม่ได้ตอนนี้เราจะมีคนสูบบุหรี่มากกว่านี้เก้าล้านคน
ค่ะ
เพราะประชากรที่มันเพิ่มขึ้นนะ คือเมื่อเมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ยอายุสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยเรามีสามสิบแปดล้านนะฮะ
ครับ
ตอนนี้มันมีห้าสิบเก้าล้าน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลย เอ่อมันก็ที่มันยากเพราะว่าคนที่เสพติดไปแล้วเนี่ยกว่าจะเลิกได้เนี่ยโอ้
ครับ
ส่วนใหญ่ติดติดไปตลอดชีวิตนะ
ค่ะ
ทั้งที่เขาพยายามก็เลิกไม่ได้
ครับ
ครับ
แล้วในเรื่องของความท้าทายในการทำงานตรงนี้ล่ะครับท่านในการรณรงค์เนี่ยพอมีสถานการณ์ที่ท่านเล่าให้ฟังมาเนี่ยความท้าทายในการทำงานของทางมูลนิธิเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆมันคงต้องเป็นความท้าทายของประเทศนะ
ครับ
เพราะว่าการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่เนี่ยรณรงค์นี่เป็นเพียงหนึ่งเดียว
อืม ครับ
ในในเรื่องอื่นๆนะอย่างเช่นในเรียกว่า สี่เรื่องที่สำคัญที่สุดนะที่เขาเรียกว่า best buy นะหมายความว่าลงทุนและคุ้มค่าที่สุด อันที่หนึ่งคือการการจัดการเรื่องภาษีนะฮะ
ค่ะ
ภาษียาสูบภาษียาเส้นภาษีอะไรเนี่ยนะ
ครับ อืม
อันที่สองคือการ คุ้มครองสุขภาพของคนไม่สูบบุหรี่ห้ามสูบบุหรี่ที่สาธารณะนะฮะ
ครับ
อันที่สามคือการควบคุมการโฆษณาและส่งเสริมการขายนะฮะ อันที่สี่ถึงจะมาเรื่องการ รณรงค์พิษภัยนะฮะเพราะฉะนั้นงานที่มูลนิธิทำเนี่ยจะอยู่ส่วนนี้นะฮะหรือว่าที่เรากำลังทำทำกันเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนเตือนพิษภัยนะฮะ
ครับ
นอกเหนือจากไอ้คำเตือนที่อยู่บนซองบุหรี่นะครับ ทีนี้ไอ้ เราก็มีปัญหาในในสามประเด็นแรกประเด็นเรื่องภาษีนะฮะ เรา เรามีปัญหาที่อัตราภาษีมันไม่เท่ากัน ระหว่างผลิตภัณฑ์นะครับอย่างเช่นบุหรี่ซิกาเรตซองกับยาเส้นนะฮะมันต่างกัน
ค่ะ
สี่สิบบาทต่อซองเนี่ยนะ อันนี้ก็ก็คือทำให้การลดการสูบบุหรี่มันยากมากนะฮะแล้วก็ในการประเมินคะแนนภาษีเต็มห้าเนี่ยเราได้เพียง หนึ่งจุดแปดแปด นะครับหมายความว่าเราสอบตกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อันที่สองเนี่ยไอการห้ามสูบที่สาธารณะเนี่ยเราต้องบอกว่า การบังคับใช้ของเราเนี่ยไม่ไม่มี ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีอัตรากำลังที่ไปบังคับใช้นะฮะมันก็เลย ใช้แต่ยังไงอะ social sanction นะหมายความว่า มาตรการทางสังคม
ครับ
ซึ่ง คนไม่สูบ ปฏิบัติ ยังไงปฏิเสธ
ครับ
กันเองครับนะแล้วก็การโฆษณาส่งเสริมการขายเนี่ยเราก็มีปัญหาในการควบคุมในออนไลน์นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยทำให้การลดการ จำนวนคนสูบเนี่ยมันมันยากนะครับนะครับ
ครับแล้วคุณหมอมองว่าภาครัฐเนี่ยควรมีส่วนร่วมอย่างไรเพิ่มเติมครับกับการลดสูบบุหรี่งดสูบบุหรี่หรือว่ารณรงค์ต่างๆครับ
คือที่ผมได้พูดไปแล้วนะ
ครับ
เรื่องนโยบายภาษีเนี่ยสำคัญมากนะเรามีคนตั้งหลายล้านคนสูบยาเส้นนะนะ
อืม ครับ
ซึ่งมันถูกมากเนี่ยซองหนึ่งสิบสองบาทเทียบกับบุหรี่ มวนซองหกสิบกว่าบาทนะฮะ
ครับ
แล้วเราก็มีบุหรี่เถื่อนเยอะมาก
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่รัฐจะต้องจัดการนะฮะ
ครับ
ว่าการมีอยู่ของบุหรี่เถื่อนเนี่ยมันถูกฮะซองยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทเนี่ย มันมันส่งผลสองสองอย่างนะอันที่หนึ่งเนี่ยคนสูบมากแล้วก็ไม่เลิก เพราะตัวที่จะทำให้คนเลิกสำคัญที่สุดก็คือราคานะฮะ
ค่ะ
ครับ
อันที่สองมันทำให้เด็กติดเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เรื้อรังที่เราแก้ไม่ได้เรื่องของบุหรี่เถื่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ส่วนส่วนเรื่องพื้นที่ ปลอดบุหรี่เนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกแล้วนะฮะ ถ้าได้มีการปฏิบัติตามกฎหมายจริงจังๆมันก็จะลดคนสูบบุหรี่ไป รวมทั้งการควบคุมการโฆษณาส่งเสริมการขายนะครับ
ครับ
ในส่วนของ เรื่องของการให้ความรู้เนี่ยนะ มันก็ต้องทำจริงๆมันต้องทำมากกว่านี้
ค่ะ
คือ ในตอนนี้ก็ก็เริ่มจะดีขึ้นกระทรวงศึกษาเนี่ย จะบรรจุเรื่องอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่เข้าไปในในหลักสูตรนักเรียนนะ
ค่ะ โอ้ อันนี้ดีเลย
เพราะเราต้องไม่ลืมว่าเรามีเด็กเกิดใหม่
ครับ
โตขึ้นมาทุกปีทุกปีที่เขาจะต้องได้มีความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของของยาสูบนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ต้องหลายๆฝ่ายต้องทำแล้วก็ ใน ในในเรื่องการควบคุมบุหรี่เถื่อนเนี่ยสำคัญมากนะ
ค่ะ
ที่เราจะต้องจัดการให้ดีกว่านี้ครับนะฮะ
ครับ
ค่ะ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก อย่างงี้เนี่ย เรามีการจัดกิจกรรมต่าง ๆ ไหมคะท่านคะ?
โอ้จัดกันเยอะแยะไปหมด
ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็ดีนะต่างจังหวัดเขาก็จัดกันแต่ละจังหวัดเขาก็จัดกันโรงเรียนเขาก็จัดกันนะครับ
ค่ะ
กทมก็เพิ่งจัดไปเมื่อสองวันก่อนนะครับที่ที่ ศาลาดินแดงนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีของกระทรวงสาธารณสุขนะฮะที่เขาจัดการ ที่เดอะมอลล์งามวงวานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นั่นก็ก็เป็น
ครับ
แนวโน้มที่ดีขึ้นนะหมายความว่ามีฝ่ายต่างๆเข้ามาจัดกิจกรรม รณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกกันมากขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกนะฮะการรณรงค์เนี่ยมันก็เป็นเพียงองค์ประกอบเดียว
ครับ
ที่สำคัญคือ นโยบาย สาธารณะของรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
ครับ
ท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังไหมคะ หรือว่าอาจจะเชิญชวนนะ ให้พรุ่งนี้ถือเป็นวันดีที่ใครอยากจะเลิกบุหรี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เชิญชวนให้เลิกบุหรี่ได้ ท่านมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังทางบ้านไหมคะ?
ครับ แล้วก็ การมีวันไม่สูบบุหรี่โลกตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะก็เพื่อเตือนนะฮะเตือน เตือน ถึงความสำคัญของการที่จะไม่สูบบุหรี่นะฮะทั้งส่งสัญญาณไปถึงรัฐบาลแล้วก็ส่ง สัญญาณไปถึง ประชาชนทั่วไปนะครับส่วนของรัฐบาลก็องค์การอนามัยโลกก็เรียกร้องให้มีการ จริงจังทางด้านนโยบายมากขึ้นอย่างที่ผมได้กล่าวแล้วนะครับอันที่สองส่วนของประชาชนก็คือให้ถือวันพรุ่งนี้เป็นวัน
ครับ
เริ่มต้นของการที่จะเลิกสูบบุหรี่นะครับ
ครับ
เพื่อเราก็พยายามต่อไปที่จะเลิกให้ได้นะครับจะได้ลดความเสี่ยงจากอันตรายของการสูบบุหรี่ที่มีต่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะ ทางรายการขอบพระคุณนะคะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจค่ะ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบมากนะคะ ที่วันนี้ท่านมาร่วมพูดคุยค่ะ
ครับขอบคุณมากทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ